สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ที่พฤกษาสิบนะคะ มาพาชมบ้านทาวน์เฮาส์หลังกลางนะคะ ในพื้นที่ สิบแปด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ หน้าบ้านนะคะ กว้าง หก เมตรนะคะ จอดรถภายในบ้านได้หนึ่งคัน กระบะจอดสบายๆเลยนะคะ หลังนี้มีลานนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะคะ นี่เลย นี่ ไปชมกันต่อด้านในเลยค่ะ มาจ้าตามมา อุ๊ย เปิดแรงไปนิด เข้ามานะคะ ก็จะเจอกับโถงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดไฟงามๆนะคะ แถมโซฟาและโต๊ะกลางให้หนึ่งชุดนะคะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีชั้นนะคะ มีตู้วางทีวีนะคะ ตู้เก็บของให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาชมกันต่อนะคะ ที่ห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำนะคะ เราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดเลยนะคะปูกระเบื้องให้นะคะ นี่เลย ต่อไปค่ะ ในส่วนของห้องครัวจ้า นี่นี่นี่ดูทางนี้ นี่เป็นไงห้องครัว สวยมากมีบาร์ส่งอาหารไว้จิบกาแฟอย่างนี้นะคะ คือดีมากๆเลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นบาร์ตัว L ให้แบบนี้นะคะ นี่เลยอ๋อไม่ใช่ตัว L นะ เป็นบาร์แบบแนวตรงให้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีโซนซักล้างให้นะคะ ต่อก๊อกแล้วก็มีปลั๊กไฟให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ด้านบนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ในส่วนของโถงด้านบนนะคะ ก็โปร่งโล่งมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องนอนกันก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนด้านหน้านะคะ นี่เลยก็สามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุตได้ค่ะ ต่อไปค่ะในส่วนห้องนอนที่สองอ่ารู้สึกว่าห้องนี้จะเป็น master bedroom นะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่ วางเตียงหกฟุต วางตู้ได้จ้ะ ห้องนอนสุดท้ายค่ะ ห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับห้องนอนแรกนะคะ ก็วางที่นอนห้าฟุตได้นะ พูดถึงอ่ะห้าฟุต สามจุดห้า เนี่ยวางได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ ห้องน้ำนะคะนี่ค่ะ อย่างที่แจ้งไปเลยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราเปลี่ยนกระเบื้องสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมใช้งานนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะนัดชมบ้านหลังนี้หรือซื้อบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างค่ะ